เออบีบให้หน่อยบีบให้หน่อยบีบให้หน่อยบีบขาหน่อย ไอ้นั่นมันพื้นบีบทำไมเล่าบีบขาคนนี่ เออนวดให้หน่อย นวดมีแรงเหรอวะ ไม่กินข้าวมั้งไง
นั่นมีประชด มีประชด
มันจะสบายไปแล้ว แม็กล่วงล่วง มันยังย้อนกลับเข้ามาอีก บีบแบบบีบบีบเข้าบีบเข้า บีบบีบ บริการหน่อย บริการหน่อย บีบบีบบีบอีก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  ยังไม่หายเมื่อยเลยหน่อยนึง หน่อยนึง ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ